แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอรีวิวเปรียบเทียบ Yamaha MT-15 สองพันยี่สิบห้า และ Yamaha R สิบห้า สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง Focus on Bike โดยอยู่ในขนาดไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัวอักษรพร้อมแบ่งเป็นย่อหน้าและหัวข้อชัดเจน ขีดขีดขีด เปรียบเทียบ Yamaha MT-15 สองพันยี่สิบห้า กับ Yamaha R สิบห้า สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับทุกคนพบกับ Focus on Bike วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูความแตกต่างและจุดเด่นของสองพี่น้องจากค่าย Yamaha ที่หลายคนจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นคือ Yamaha MT-15 โฉมใหม่และ Yamaha R สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองคันแม้ใช้พื้นฐานเดียวกัน แต่คาแรคเตอร์แตกต่างอย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอก MT-15 มาในสไตล์ Naked Bike ทรงดุดัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ mono eye พร้อม Daytime Running Light แบบแยกเฉดให้ลุคโฉบเฉี่ยวเหมาะกับสายซิ่งเมืองส่วน R สิบห้า ยังคงความเป็นสปอร์ตเต็มขั้นไฟหน้าแบบคู่แยกซ้ายขวาพร้อม fairing ดีไซน์แหลมคล้ายรุ่นใหญ่ YZF R เจ็ด เสริมความสปอร์ตเต็มขั้น เครื่องยนต์และสมรรถนะ ทั้งสองรุ่นใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ วี วี เอ Variable Valve Actuation ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าประมาณ สิบเก้า แรงม้าแรงบิดดีในรอบกลางถึงปลายระบบเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch ช่วยลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลง MT-15 จะเน้นอัตราเร่งต้นไวตอบสนองในเมืองดีเยี่ยมส่วน R สิบห้า มีเซตอัตราทดเกียร์ให้ไหลลื่นในรอบสูง เหมาะกับการขับขี่ทางไกลหรือสนาม ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน ทั้งสองรุ่นใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down เพิ่มความนิ่งในจังหวะเบรกหรือเข้าโค้ง ส่วนโช้คหลังเป็นแบบ monoshock พร้อมกระเดื่องซับแรงยามาฮ่าปรับจูนต่างกันเล็กน้อย โดย R สิบห้า จะเซ็ตแข็งกว่าเล็กน้อยเพื่อรองรับความเร็วสูง เทคโนโลยีและความปลอดภัย R สิบห้า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที สี่ พร้อมระบบเชื่อมต่อ Y Connect แจ้งเตือนมือถือเช็คข้อมูลรถแบบเรียลไทม์มีระบบ Quick Shifter ในบางรุ่นย่อย ส่วน MT-15 ยังใช้หน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Negative พร้อม Y Connect เช่นกันแต่ไม่มี Quick Shifter จุดนี้อาจเป็นข้อได้เปรียบของ R สิบห้า สำหรับสายขับขี่จริงจัง ระบบเบรกทั้งคู่ใช้ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ ความแตกต่างที่ชัดเจน MT-15 เหมาะกับคนที่ชอบสไตล์ขี่ง่ายคล่องตัวน้ำหนักเบาไม่เมื่อยล้าในการขับขี่ในเมือง ส่วน R สิบห้า เหมาะกับสายซิ่งที่ต้องการความเร็ว การเข้าโค้งและอารมณ์การขี่แบบสปอร์ต full fairing เต็มขั้น ราคาและรุ่นย่อย Yamaha MT-15 สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาประมาณ หนึ่งแสนสองพัน บาทมีให้เลือกหลายสีเช่นสีเทาแดง น้ำเงินและดำ ส่วน Yamaha R สิบห้า สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่น Standard และสูงสุดประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทสำหรับรุ่น อาร์ สิบห้า เอ็ม ที่มาพร้อม Quick Shifter และหน้าจอ ที เอฟ ที สรุป หากคุณเป็นคนชอบขี่สบายๆ เท่ๆ เน้นใช้งานประจำวัน MT สิบห้า คือตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ถ้าคุณหลงใหลความเร็วอารมณ์สปอร์ตแบบจัดเต็มพร้อมเทคโนโลยีล้ำๆ R สิบห้า สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบสไตล์ไหนมากกว่ากันคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Focus on Bike ขอลาไปก่อนครับ ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชั่นสคริปต์สำหรับพากย์เสียงหรือแบบเต็มสำหรับคลิป ห้าถึงเจ็ด นาทีแจ้งได้เลยครับ